สวัสดีครับ พี่น้องเอ้ยอยู่ไฮอยู่หน้าคือเก่าแล้วครับ เบิง มาเฮ็ดหน้าครับ มาเกาหลียังไงมาเฮ็ดหน้าอยู่ เสียโบอยู่ประเทศไทยมีหน้าลอยไรบ่เฮ็ดมันยังเฮ็ดอยู่เกาหลี บ่าวพ้นอยู่เชียงรายเฮ็ดหน้าบนเขาพุ่น เฮ็ดหน้าปีละสามเทียรวยจนว่ายังมาเกาหลีอยู่เบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งกาเกาหลีงามงามครับ นี่ครับ
เป็นไงเรื่องคือ
ทำนาบนลานปูนครับบ้านเฮาเฮ็ดหน้าในขี้ตมได้เกาหลีบ่เฮ็ดหน้าบ่มีขี้ตมเด้อพี่น้องเบิ่งเอาเด้อ เกาหลีเฮ็ดหน้าบ่มีขี้ตมครับเบิ่งเอางามบ่บรรยากาศ
เฮ้ยถ่ายต้องถ่ายรูปเอดีๆส่งไปให้
นี่ดูครับพี่น้อง
ให้
มื้อนี้มาย้ายก้าครับ ย้ายก้า
สาวดู
เอาก้าขึ้นรถน้ำเพิ่นมาซื้อก้าเอาไปดำหน้าครับ เบิ่งบรรยากาศครับ
รองานอยู่ตอนนี้ตอนรองาน งานบ่ทันมี
งานมาท่านนี้ครับ มานั่งขานั่งขานั่งขาครับ เบิ่งกาให้เบิ่งกาพี่น้องให้เบิ่งกา ไอ้นี่หนุ่มบอระบือครับมาจากสารคามครับ พี่โบมาจากขอนแก่นนะ
อุดรอุดร
อุดรอุดรอุดรครับหนุ่มอุดรครับ
จังหวัดบันดุงจังหวัดบันดุง
จังหวัดบ้านดุง ไอ้นี่หนุ่มจากไหนเชียงราย
เป็นไร
พี่คนนี้อยู่
ลำปางลำปางเชียงราย
บอบอระบือบอระบือ ผมหนุ่มสุรินทร์เหลาครับสุรินทร์เหลาสุรินทร์กินสุรา
ลำปางหนาวมากครับแต่ลำปางหนาวกว่า
ลำปางหนาวมากโอ้ยลำปางเลยลำปางหนาวมาก เบิ่งเลยพี่น้องครับ เห็นไทยเห็นหน้าเกาหลีสบายสบาย นั่งถานั่งถา
ทางทางงาน
อู้เบิ่งเขาเขาไปซ้ำเขาเบิ่งทงหน้าเกาหลีที่ให้เบิ่งครับพี่น้องเบิ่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 งเป็นสีเห็นบ่ นี่เขาดำหน้าครับบรรยากาศข้างๆ นี่เขาดำหน้าไปเมื่อวานครับเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเกาหลีเห็นหน้า
ว่าใจที่แคทตรงเตียงอยู่รอคนมาสอยลงก็ไม่มี
พูดนะ เออ บรรยากาศข้างๆครับ
เจ้าตุงเอกเอกตุงเลย ตุงจีบสาวก็
บรรยากาศครับ
เอาไป
บรรยากาศดีมากเลยครับ
ว่าใจที่แคทตรงเตียงอยู่
อากาศดีครับวันนี้อากาศไม่ร้อนสิบหกองศา
รอคนมาสอย ตามที่ก็
อากาศบ่ฮ้อนครับพี่น้องอากาศบ่ฮ้อนอากาศบ่ฮ้อน
ตามใหญ่อยู่
อยู่ไฮอยู่หน้าครับสวัสดีครับสำเนียงแหละครับ